พลเรือตรีมงคลแสงสว่าง บุคคลดีเด่นของชาติ สาขาเผยแพร่เกียรติภูมิของไทย ประจำพุทธศักราช 2555 เสียงเห่เรือแสนไพเราะที่ได้ยินอยู่นี้ มิใช่เพียงเพื่อความเพลิดเพลินแก่ผู้ชมและฝีพายเท่านั้น แท้จริงแล้วการเห่เรือเป็นการส่งสัญญาณจังหวะเพื่อให้ฝีพายที่มีอยู่จำนวนมาก พายอย่างพร้อมเพรียงกัน ปัจจุบันการเห่เรือเล่นลดความสำคัญลงไป คงมีแต่การเห่เรือหลวงที่ดำรงอยู่และถือเป็นโบราณราชประเพณีที่ต้องรักษาไว้เป็นมรดกของชาติ การเห่เรือในพระราชพิธี ผู้เห่ต้องมีคุณสมบัติพิเศษเฉพาะได้แก่ มีความเข้มแข็ง อดทน มีปฏิภาณไหวพริบ และพลังเสียงไพเราะกังวาน สามารถเห่เรือได้ยาวนานติดต่อกันหลายชั่วโมง ผู้เห่ต้องรักษาท่วงทำนองการเห่เพื่อให้จังหวะแก่ฝีพายปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง พร้อมเพรียงตามท่าพายที่กำหนด การเห่เรือจึงเป็นทักษะความชำนาญที่ต้องฝึกฝน ในงานพระราชพิธี ขบวนเรือจะพร้อมเพรียงมิได้ขึ้นอยู่กับฝีพายอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับกระแสลม กระแสน้ำ ระยะทาง ซึ่งพนักงานเห่ต้องพิจารณาบทเห่ให้สัมพันธ์กับการพาย ผู้ที่ถือได้ว่าเป็นผู้นำเห่เรือในพระราชพิธีสำคัญ ต้องมีความอุตสาหะ ฝึกฝนตนเอง มีความอดทนสูง มีการตัดสินใจที่ดี ที่สำคัญต้องมีพรสวรรค์และใจรักคีตศิลป์
ผมซึ่งทำหน้าที่เป็นนายท้ายเรืออยู่ในขณะนั้น ก็ได้เห็นการฝึกจากคุณครู คือท่านพันจ่าเอกเขียวสุขภูมิเนี่ยซึ่งเป็นต้นเสียงเฮในขณะนั้น เมื่อได้ฟังคุณครูท่านเฮเพื่อฝึกหัดฝีพายก็เกิดความชอบ สมัครเข้ามาเรียนกับคุณครู การเห่เรือในกระบวนพระยุหยาตราชลมารคเนี่ยมันเป็นการปฏิบัติงานจริง ในทุกสภาพการอากาศ พายุจะพัดหรืออะไรก็ตาม เราต้องทำเราถือว่า เราจะต้องรักษาประเพณี เราจะต้องรักษาวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนพระยุหยาตราหรือการเห่เรือเนี่ยไว้ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยให้ได้ จะร้อนจะหนาวจะเปียก ไม่ท้อ ต้องทุ่มสุดชีวิต ทุ่มสุดหัวใจ
พลเรือตรีมงคลแสงสว่างยังถ่ายทอดความรู้ในด้านการเห่เรือ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกหัดข้าราชการกองทัพเรือเป็นพนักงานเห่ และยังรับเชิญเป็นวิทยากรบรรยายสาธิตแสดงการเห่ และฝึกหัดให้กับหน่วยงานองค์กร สถาบันต่างๆ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด นับได้ว่า ท่านเป็นผู้ธำรงรักษาและถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ ให้เลื่องลือและคงอยู่เป็นมรดกของชาติสืบไป คณะอนุกรรมการพิจารณาคัดเลือกบุคคล หน่วยงาน และโครงการดีเด่นของชาติ ในคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ สำนักนายกรัฐมนตรี จึงเห็นสมควรยกย่องให้พลเรือตรีมงคลแสงสว่าง เป็นบุคคลดีเด่นของชาติ สาขาเผยแพร่เกียรติภูมิของไทย ประจำพุทธศักราช 2555